เจอทางตันในลำดับเรขาทำแบบนี้ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบสามัญปี 59 ซึ่งเป็นแนว alevel คณิต 1 โจทย์กำหนดให้ x 1 x 2 x 3 ไปเรื่อยๆ ยัน x 11 เป็นข้อมูล 11 จำนวน ซึ่งเรียงกันเป็นลำดับเรขา น้องไฮไลท์คำว่าลำดับเรขา โดยปกติแล้ว ถ้าน้องเจอคำว่าลำดับเรขาเนี่ยน้องต้องจำสูตรที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้ให้ได้ นั่นก็คือสูตรหาพจน์ที่ n สูตรหน้าตาเป็นแบบนี้ มันจะเป็น an เท่ากับ a1 คูณ r กำลัง n ลบ1แต่ในข้อนี้แต่ละพจน์แต่ละพจน์เนี่ยเขาไม่ใช้ a เขาใช้เป็น x เพราะฉะนั้นสูตร an ของเราอ่ะจะต้องเปลี่ยนเป็น xn เท่ากับ x 1คูณ r กำลัง n ลบ1เพราะตัวแทนแต่ละพจน์เขาดันใช้ตัวแปร x เพราะฉะนั้นพี่เปลี่ยนรูปแบบมานะ น้องก็จะได้เป็น xn เท่ากับ x 1คูณ r กำลัง n ลบ1เป็นสูตรหน้าตาแบบนี้แทน เพราะแต่ละพจน์มันใช้ตัวแทนเป็นตัว x ทันไหม หลังจากนั้นบรรทัดที่ 2 เขาบอกว่า ถ้าผลคูณเขาเอา x 1คูณ x 2คูณ x 3ไปเรื่อยๆ ยัน 11 ตัวใช่ไหม x 1พี่เขียนตามเขานะ x 1คูณ x 2คูณ x 3คูณ x 4ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยัน x 11พูดง่ายๆ คือคูณกันทั้งหมดพี่วงเล็บไว้นะ 11 จำนวน 11 ตัว และมีค่าเท่ากับ 2 ยกกำลัง 33 คูณ 3 กำลัง 22 และโจทย์มีการถามมัธยฐาน แสดงว่าเอาสถิติมาปนด้วย มัธยฐานคือใครวะพี่ คือคนที่อยู่ตรงกลาง พี่เขียนไว้นะ มัธยฐานพี่จะย่อเป็น ME มัธยฐานคือข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง คือข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง แต่ประเด็นคือถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าใครแม่งอยู่ตรงกลางก็ตาม แต่มันก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่าแม่งติดตัวแปร x มาเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปจัดรูปตามข้อมูลที่โจทย์ให้ก่อน ซึ่งพี่เรียกลักษณะนี้ว่ามันเจอทางตันไงโห 11 พจน์เห็นไหม x 1 x 2 x 3ไปเรื่อยๆอย่าง x 11 เจอทางตันไปต่อไม่ได้ ให้น้องเปลี่ยนแต่ละพจน์อยู่ในรูป x 1ให้หมดอีกหนึ่งรอบนะ เวลาน้องเจอทางตันในลำดับเรขา แล้วมันไม่รู้จะไปต่อยังไง อย่างข้อเนี้ยโอ้โห ติดบานเลย 11 พจน์ ให้น้องเปลี่ยนแต่ละพจน์ แต่ละพจน์ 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 ให้อยู่ในรูป x 1ให้หมด แล้วเปลี่ยนยังไงวะพี่ เปลี่ยนโดยการแทนเข้าไปในสูตร xn อย่างเช่น ตัวแรกพี่ประเดิมให้ดูก่อน โอ้ย ชื่อว่า x 2นะดูนะ ไอ้ตรง x 1ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะเขาคือคนที่ใช่เปลี่ยนไม่ได้แล้วไง ลองดู x 2วิธีการเปลี่ยน x 2คือน้องทำการแทน n เป็นเลข2เจอ n เจอ n เป็นเลข2ให้หมดน้องก็จะได้ x 2เท่ากับ x 1 r กำลัง2ลบ1 2ลบ1หรือเลข1ก็คือ r เฉยๆก็คูณ r กำลัง1ทันไหม เอาใหม่ถัดมามี x 3น้องก็แทนสูตรเดิมไม่แหละแต่แทน n เป็นเลข3พอแทน n เป็นเลข3เจอ n เจอ n ยัดเป็นเลข3ให้หมดน้องจะได้ x 3เท่ากับ x 1คูณกับ r กำลัง3ลบ1เรียกว่า r กำลัง2ขอแทนอีกตัวหนึ่งได้ไหมแล้วพอแล้วแล้วน้องจับไต่มันได้แล้วจับสังเกตได้แล้วอีกตัวหนึ่ง n เป็น4พอน้องแทน n เป็น4น้องก็จะได้แทน n เป็น4เป็น4 x 4เท่ากับ x 1 r กำลัง4ลบ1เขาเรียกว่า x 4เท่ากับ x 1 r กำลัง3ถัดมา x 5น้องก็แทน n เป็น5ทีนี้พี่ไม่แทนในสูตรแล้วพี่จับสังเกตได้แล้วว่า x 5ต้องเป็น x 1 r กำลัง4เฮ้ยทำไมพี่รู้ได้วะเพราะพี่สังเกตแล้วว่าเลขที่ห้อย x กับเลขชี้กำลังของ r เนี่ยเวลามันรวมกันอะ ได้เลขข้างหน้าเลขที่ห้อย x กับเลขชี้กำลังบวกกัน เห็นไหมแม่งเป็น3พอดีเลขที่ห้อย x กับเลขชี้กำลังบวกกันเฮ้ยเลขข้างหน้าพอดีเลขที่ห้อย x กับเลขชี้กำลังเฮ้ยแม่งบวกกันเลขด้านหน้าพอดีแสดงว่าเราไม่แทนสูตรแล้วเราจับไต่ได้แล้วเพราะฉะนั้นพี่เอาทั้งหมดทั้งมวลนี้มาแทนแล้วนะนี่คือการเปลี่ยนแต่ละพจน์ให้อยู่ในรูป x 1เวลาเจอทางตันนะ ยัดสูตรนี้เลยสูตร xn สูตร an ไป x 1เขาคือคนที่ใช่แล้ว แล้วก็ไปคูณกับ x 2 x 2คือ x 1 r กำลัง1 x 1 r กำลัง1ไปกันต่อ x 3 x 1 r กำลัง2ทันไหมไปกันต่อ x 4 x 1 r กำลัง3ไปกันต่อ x 5 x 1 r กำลัง4เนี่ยมันคูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง x 11ก็ต้องเป็น1กับ10เพราะแม่งรวมกันได้11ใช่ไหมมันก็จะเป็น x 1 r กำลัง10ด้านขวาช่างแม่งก็เพราะว่าโอ้โหแม่งเลขแม่งบาทเดี๋ยวเรามายุบด้านซ้ายก่อน สิ่งที่เราตกลงกันตั้งแต่แรกแล้วว่าทั้งหมดตอนแรกมี11ตัว เพราะฉะนั้นถ้าไอตอนตั้งต้นแม่งมี11ตัวพอมันแยกมาเป็น x เป็น r เป็น x เป็น r x ก็ต้องมี11ตัวอยู่ดีถูกไหมเพราะว่าไอตอนตั้งต้นแม่งมี11ตัวแสดงว่า x ที่แยกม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 ามึงก็ต้องมี11ตัวอยู่ดีเพราะตอนตั้งต้นมึงมี11ตัวแล้วเราทำการแยกมามันก็ต้องมี11ตัวอยู่ดีและพี่ใช้ x 1 x 1 x 1เพราะว่าอะไรตัวเหมือนกันคูณกันมันก็จะได้ตัวเดิมนี่แหละและยกกำลังทันไหมน้องก็เอา x 1 x 1เนี่ย x 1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 คูณกันทั้งหมด11ตัวมันจะได้ x 1ยกกำลัง11ทันพี่ไหม น้องจะได้ x 1ยกกำลัง 11 เสร็จแล้วยังไม่จบมันไปคูณกับ r เราก็จับคู่ใช่ไหมฐานเหมือนกันคูณกันจับแม่งยกกำลัง 11 ถัดไป r r ไม่เหมือนกัน เพราะเลขชี้กำลังมันต่างกันเดี๋ยวน้องดู r นะ r เนี่ยเดี๋ยวน้องดูนะพี่ไฮไลท์สีแดงแล้วกันมันจะมี r กำลัง1ไปเจอกับ r กำลัง2ไปเจอกับ r กำลัง3ไปเจอกับ r กำลัง4 r กำลัง5ไปเรื่อยๆยัน r กำลัง10ทีนี้ฟังดีนะ เราจะมีสมบัติของเลขยกกำลังที่ว่า a กำลัง m คูณ a กำลัง n เขาเรียกว่าฐานเหมือนกันคูณกันได้ฐานเหมือนเดิมคือ a แล้วจับเลขชี้ m กับ n บวกกันเราจะใช้สมบัติลักษณะนี้เพราะว่าเฮ้ยแต่ละตัวแม่ง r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  ฐานเหมือนกันคูณกันได้ r เหมือนเดิมแต่น้องเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยเป็น1บวก2บวก3ไปเรื่อยๆยัน10มันก็จะเป็น1บวก2บวก3ไปเรื่อยๆ9แล้วก็10ด้านขวายังไม่เขียนเพราะด้านซ้ายยังไม่เสร็จสิ้นเลยถูกไหมทีนี้ไอ้เลขชี้กำลังของ r เนี่ยมันก็คือ1บวกกันจนถึง10วิธีการน้องจะไล่บวกตรงๆก็ได้หรือจะไล่จับคู่ก็ได้เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูนะพี่ชอบจับคู่หัวท้ายเป็น1เป็น2เป็น3ไปเรื่อยๆยัน9ยัน10น้องรู้ไหมว่า1ถึง10มีกี่ตัวมี10ตัวและพี่ใช้การบวกแบบจับคู่หัวท้าย1กับ10มาแล้ว11 2กับ9มาแล้ว11 3กับ8ถูกไหมมาแล้ว11เนี่ยมันจะเป็น11บวกกันทั้งหมด5ครั้งเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนแรกมันมี10ตัว และเราจับคู่จับคู่จับคู่ก็เอา10ไปหาร2มันจะได้5รอบ5คู่ทันไหมมันก็จะกลายเป็นแต่ละคู่11ไงก็จะเป็น11 11 11 11 11บวกกัน5ครั้ง ซึ่ง11บวกกัน5ครั้งง่ายๆมันก็คือ11คูณ5แสดงว่าได้55นั่นเองพี่ใช้หลักการนี้ หลังจากนั้นตัวแรกเหมือนเดิม x 1กำลัง11แล้วก็ไปคูณ r เลขชี้กำลังของมันเป็น55และไอ้ด้านขวาพี่ลอกเหมือนเดิมเป็น2กำลัง33คูณ3กำลัง22ทันไหม และการที่จะลดรูปการที่จะไปต่อได้น้องต้องสังเกตเลขชี้กำลังว่าเฮ้ยมันมีใครที่เป็นตัวร่วมวะเดี๋ยวดูนะมันมี11มี55มี33 22เพราะเลขชี้กำลังตัวนี้แม่งเยอะเกินพี่ว่าแม่11เป็นตัวร่วมเพราะฉะนั้นการที่จะลดรูปมันให้มันน้อยๆน้องต้องยกกำลัง1ส่วน11เพราะเดี๋ยว11แม่งเข้าไปตัดกันหมดถูกไหมมีตัวร่วมคือแม่11ก็ยกกำลังไปเลย1ส่วน11 แสดงว่าอันแรก x 1กำลัง 11 คูณ r กำลัง 55 แม่งก็ต้องซ้อนกำลัง1ส่วน11 หลังจากนั้น 2กำลัง 33 ไปคูณ 3กำลัง 22 แม่งก็ต้องยกกำลัง1ส่วน11 แล้วก็ถ้าฐานคูณกันฐานคูณกันมันแจกเลขชี้กำลังเข้าไปได้ อย่างเช่นตัวเนี้ย1ส่วน11 ไปคูณกับ 11 11 กับ 11 ตัดกันเหลือ x 1ทันพี่ไหม และ1ส่วน11 ไปคูณกับ 55 11 ไปตัด 55 มันจะเหลือ 5 หลังจากนั้นด้านขวาแจก1ส่วน11 เข้าไป 11 ไปตัด 33 เหลือเลข 3 พอไอ้ฐานมันเป็น 2 ไง มันก็จะได้2กำลัง 3 ไปกันต่ออีกตัวหนึ่ง1ส่วน11 11 ไปตัด 22 จะเหลือ 2 ตัวฐานเป็น 3 เขาเรียกว่า 3กำลัง 2 และยังไม่จบหลังจากนั้นน้องจำได้ไหมว่าเลขที่ห้อย x กับเลขชี้กำลังของ r ใช่ไหมมันจะรวมกันเป็นเลขที่ห้อย x ข้างหน้า เป็นเลขที่ห้อย x ตัวแรก มันจะเรียกว่า x 6ทันไหมมันจะเรียกว่า x 6จำหลักการก่อนในนี้ไหมเลขที่ห้อย x กับเลขชี้กำลังของ r รวมกันแม่งจะได้เป็นเลขห้อย x ข้างหน้ามันคือ x 6เท่ากับ2กำลัง3ได้8ตรงนี้ได้ 8 แล้วก็3กำลัง2 9เพราะฉะนั้น x 6คือ 8 9 ได้ 72อ้าวจัดรูปไปจัดรูปมาเลย x 6สรุปแม่งถามอะไรวะก็ไปดูคำถาม สิ่งที่โจทย์ถามพี่เลื่อนนะ โจทย์ถามมัธยฐานเลื่อนแป๊บหนึ่งนะ คือคนที่อยู่ตรงกลาง น้องรู้ไหมว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีทั้งหมด 11 ตัว x 1 x 2 x 3 x 4 x 5 x 6 x 7 x 8 x 9 x 10 x 11 มีอยู่ 11 คน มัธยฐานคือคนที่อยู่ตรงกลาง น้องรู้ไหมว่าใครอยู่ตรงกลาง x 6นั่นเอง เพราะว่ามันแบ่งอีซ้าย 5 ตัวแบ่งอีขวา 5 ตัวแสดงว่า x 6คือคนที่อยู่ตรงกลางคือมัธยฐานนั่นเอง เพราะฉะนั้น x 6มึงคือ me คือมัธยฐานตอบเลย 72สำหรับน้องคนไหนที่อยากไปลุยข้อสอบเก่าคณิตหนึ่งครบทุกข้อ แต่ไม่อยากไปลองผิดลองถูกเอง พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก 68 น้องสามารถจบคอร์สนี้ได้ภายใน 2 เดือน ใครสนใจทักมาที่แอปสีเขียว Line ID มี at sign ด้วยนะ mat_da พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้น้องสอบติดแน่นอน